เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับวันนี้คุณนะ Roblox Boy TV วันนี้ก็อยู่ในเกม Super Dummy Adventure กันนะครับ คือผมเห็นเกมนี้ใน YouTube อ่ะ มันเป็นโฆษณา อืม ตัวเกมมันน่าสนใจเหมือนมาริโออ่ะ อืม ใช่ มันเป็นยังไงก็ไปดูกันเถอะ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ เกมตัวเกมน่าจะบั๊กเมื่อกี้ อันนี้น่าจะเล่นได้ เดินซ้ายขวากระโดด ก็ อันนี้ก็เป็นหลุมใช่ไหมห้ามเดิน โอเค นี่มันท่อมาริโอนี่หว่า อันนี้อะไรนี่ ไม่เห็นมีของ drop มาเลย ถ้าเป็นมาริโอน่าจะมีของ drop ขุดหินได้ ให้ขุดทำเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้นี่มันทำมันหลอกนี่หว่า คือ balance กับการกระโดดและการการเดินมันแบบ What? โอเค นี่มันของมาริโอมีอะไรปะ อืม มันแปลว่าอะไรวะ อ้าย ด่านง่ายๆทำไมต้องมาหัวร้อนเนี่ย นั่นแน่ ด่านที่สามอันนี้มีอะไร เฮ้ย นี่มันเห็ดมาริโอ เฮ้ย ตัวใหญ่
ไอ้สัส
What? อุ้ย นี่มันประตูนี่หว่า เออ กระโดด กระโดดนี้ได้อยู่ นึกว่าเราจะสู้มันไม่ได้ซะอีก ทำอะไร อันนี้ก็เก็บเหรียญไปแล้วครับ Fuck โลภอ่ะ เอ้า ไม่เห็นมีอะไรนี่ พระเจ้า นี่นี่เกมอะไรเนี่ย เกมงูปีนป่ายเหรอ โอ้ยไอ้นี่ นี่มัน เฮ้ย เราจะได้เอามังคุด